สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปชุดสองตัวบนสามตัวบน สำหรับ ชุดเด่นของช่องสูตรลับนำโชคนะครับผม เนาะก็จากการดูหลายๆสูตรจากทุกสูตรแล้วนะครับผม ตัวที่เด่นนะรอบนี้นะผมยัง ผมมองเลขเก้าที่มันจะเด่นที่สุดเลยนะตอนนี้นะเกือบทุกตำแหน่งเลย หน่วยบน ก็ชนที่เก้าตัวเดียวนะครับผม สูตรนี้จากวิเคราะห์หวยสามสิบธันวาได้เด่นเลขนี้นะถ้า ถ้าตัวนี้มาครบสามตัวนะมันจะสามารถจับได้ตัวไหนก็จะเด่นที่สิบหน่วยก็คือเก้ากับศูนย์นี่ก็ยังเด่นที่เก้าด้วย เพราะว่าเขาเดินมาที่หลักสิบมากกว่าเนาะรอบนี้ก็ยังเก้าอยู่นะ เลขศูนย์มาแซมนิดนึงนะ ส่วนหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยตัวชนนะครับผมอีกสูตรหนึ่งตัวไหนนะ ผมหาเออสูตรหลักร้อยตัวชนไม่เจอนะ อ๋อร้อยบนสองสูตรนะครับเจอแล้วครับร้อยบนสูตรนี้ได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ พอมาจับกับชุดสูตรนี้นะครับก็เดินดีมาห้าหกงวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดที่เจ็ดนี้นะครับ งวดที่เจ็ดชนที่ตัวเดียวเลขเก้าก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านี่ ก็คือเก้ามันเด่นทุกหลักเลยนะครับ <laughs> ตัดสินใจยากนิดนึงกับเก้านะครับเก้าเด่นทุกหลักเลย เออเนาะสูตรนี้ก็ได้อยู่เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งก็ชนที่เก้า ตัวเดียวเยอะที่สุดส่วนเลขวิ่งเงินแสนนะครับเลขวิ่งเงินแสน รอบนี้ก็มีเจ็ดนะครับ เจ็ดตัวเดียวนะครับ เจ็ดตัวนี้ก็ไปชนกับสูตรหลักหน่วยด้วยนะครับสูตรหลักหน่วยผมก็มีเจ็ดนะครับ มีเก้าเนี่ยเจ็ด เก้าเนี่ย เออก็มองดูสองตัวนี้ที่น่าจะจับตามองได้นะส่วนสิบบน สูตรนี้งวดที่แล้วหลุดไปที่ หลัก หน่วยแทนนะครับ ได้เจ็ดแปดนะครับเข้ามาที่ เลขเจ็ดนะครับรอบนี้ได้แปดกับเก้านะก็ยังมีเก้าอีกนะครับ รอบนี้เก้ามันเด่นทุกตำแหน่งเลยไม่รู้จะมาร้อยสิบหน่วยหรือยังไง มันต้องมาสักตัวนี่แหละเก้าแต่ว่าไม่รู้จะมาตำแหน่งไหนนะครับเนาะ อ่ะรอดู ส่วนสูตรนี้ซึ่งจับมาชนนะผมไม่ได้นำมาให้ดูนะ ก็ใช้หลักหน่วยสเลเตเจ็ดตัวมาชนกับ หลักแสนบวกเก้าคงที่นะรอบที่แล้วได้หนึ่งสองสามสี่ห้า ปกติเขาจะมาหน่วยแต่รอบที่แล้วเขาหลุดไปที่ หลัก สิบแทนนะครับหลักสิบแทนส่วนมาก ถ้าชนกับสูตรหน่วยอ่ะเขาเขาต้องมีมาเป็นตัวเด่นได้นะครับหนึ่งสามสี่ห้ารอบที่แล้วผมไปมองที่เลขสองมากกว่านะ เลขห้าเขาผมก็จับให้เจ็ดห้าอยู่นะครับ เข้ามาตัวนี้เจ็ดห้านะ เลขห้านะรอบนี้มันชนกันที่ ชนกันที่อะไรก็ ออกอะไรสามนะครับผมไม่ได้ทำสูตรให้ดูนะเดี๋ยวรอดูเนี่ย ถ้าใช้ตรงเนี้ยบวกเก้านะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะได้สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เออสอง สาม สี่ ห้า หก มันชนกับสูตรสเลเตนะครับผมสอง สาม สี่ ห้า หกเดี๋ยวนะ สูตรสเลเตผมได้อะไรเจ็ดศูนย์สาม หก เก้า สอง ห้าก็ชนที่สอง สาม ห้า หก สี่ตัวนี้ สอง สาม ห้า หกเนาะเออผมอาจจะจับมาอยู่ในชุดสองตัวด้วยนะครับ สองมีสามมีห้ามีหกอ่ะ เดี๋ยวผมจะเน้นให้ก็แล้วกันแต่ชุดเน้นกับผมจะเน้นเจ็ดกับเก้าก็แล้ว เนาะอ่ะหลังจากที่ดูแล้ว เราก็จะยึดสูตรหลักหน่วยที่ชนนี้เป็นตัวหลักไว้ก่อนแล้วก็ สูตรสเลเตเอ้ยไม่ใช่สูตรวิ่งเงินแสนนะครับสูตรวิ่งเงินแสนผมได้แค่ตัวเดียวนะก็คือเลขเจ็ดซึ่งมันเดินที่สิบหน่วยนะรอบนี้ก็ยังมองไปที่เจ็ดนะครับ เออเจ็ดอะไรอ่ะ มาดูตัวจับก็แล้วกันไม่รู้จะมาตามนี้หรือเปล่านะผมลองจับ ชุดสองตัวให้ก่อนนะครับชุดสองตัว ชุดสองตัวรอบนี้นะครับผมเอาตัวเด่นไว้ก่อนเลยนะ ก็จะมี นะปากกาแป๊บหนึ่งนะครับเป็นปากกาสีแดงนะครับผม เจ็ดเก้านะครับสีแดงด้วยจะออกหรือเปล่าตัวนี้เจ็ดเก้า เจ็ดสอง นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะครับ เจ็ดสามเจ็ดหก เจ็ดห้าตัวเดิมจะมาหรือเปล่ามันชนก็จับไว้ให้หน่อยนะครับเผื่อมาตัวเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องจับเอานะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดห้านะครับตัวเดิม อ่ะส่วนถ้าเป็นเก้านะครับเก้าเจ็ดก็เป็นตัวนี้ผมไม่จับให้นะครับ เก้าเจ็ดก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าหก แล้วก็ เก้าห้านะครับชุดสองตัวผมจับให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้าชุดนะ เออเดี๋ยวตัวเน้น ค่อยไปสรุปชุดวัดดวงอีกทีหนึ่งนะครับชุดวัดดวงผมจะสรุปให้ตอนไหนตอนนี้ผมมองไว้ที่เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด ห้าและเก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า ห้านะครับบนนะครับ อันนี้คือชุดบนนะครับไม่เน้นล่างนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะส่วนสามตัวที่ผมจะจับให้นะก็จะมี หลักร้อยอ่ะเด่นที่เก้านะครับผม อ่ะตรงนี้ก่อน ผมให้เด่น เด่นบน ผมเขียนว่าเด่นบนก่อน เด่นบนนะครับผมเจ็ดกับเก้านะ ผมให้เด่นบนเจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดกับเก้าจะมาคู่หรือจะมาตัวเดียวนะ เจ็ดกับเก้ามาสองตัว เด่นบนสิบหน่วยก็คือเจ็ดกับเก้านะ จะมาเจ็ดหรือเก้านะ ผมให้เลือกเอา <laughs> เจ็ดกับเก้า นะ ตำแหน่งนี้เลย ส่วนสูตรหลักร้อยนะครับร้อยนะ เด่นบนเจ็ดเก้าสิบหน่วยนะครับ ผมวางไว้ที่ อันนี้คือสิบหน่วย นะครับ ขอขีดเส้นใต้นิดนึงนะ จะได้ดูเป็นระเบียบหน่อย สิบหน่วยนะ ผมวางไว้ที่เจ็ดกับเก้า ส่วนหลักร้อยนะครับ ร้อยนะร้อยเด่น เด่นที่สุดก็คือ เก้า รอง เจ็ดกับศูนย์นะ ถ้าใครจะจับผมให้ เลขหนึ่งไม่ค่อยชนนะ จะชนที่เลขเก้ากับเจ็ดเยอะที่สุดนะเก้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์ นะครับร้อยผมให้เด่นที่สุดก็คือเลขเก้ารองไว้ที่เจ็ดกับศูนย์ นะ ร้อย ก็เลขเก้าเขาชน เห็นไหมว่าเก้าเขาชนเขาเด่นทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะ อ่ะ ร้อยเด่นเก้ารองที่เจ็ดกับศูนย์ อืม โอเค ก็มาดู ชุดสามตัวบนที่ผมชอบนะ ถ้าไม่ชอบแบบที่ผมจับให้ลองจับเอาเองเอาสองตัวนี้แล้วก็เอาเก้าเจ็ดศูนย์ไปจับนะครับผม รองเจ็ดศูนย์แล้วก็มีหนึ่งที่มันปะปลายมานะรอบที่ รอบที่แล้วก็มีเจ็ดเข้าอยู่เนาะอืม เลขหนึ่งไม่เด่นมากเท่าไหร่นะครับก็เด่นที่เก้ากับเจ็ดแล้วก็ลองที่ศูนย์ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ถ้าให้จับนะผมจับให้แบบนี้ก่อนเลย เก้า เจ็ด เก้าเขาจะหามว่าเก้าเก้าเจ็ดก็ได้นะถ้าใครชอบ นะครับผม ก็จะมี เก้าเจ็ด สอง จับอะไรอีก เก้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้าหก เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้าหก อ่ะก็จะมี ตัวนี้ เจ็ดเก้าห้าอีกตัวหนึ่ง เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดเก้า นะ ที่ผมมองดูแล้วน่าจะเด่น กว่าตัวอื่นนะครับเด่นกว่าตัวอื่นนะเดี๋ยว มีอะไรอีกเจ็ดเก้าห้า เจ็ดห้าเก้า เก้าเจ็ดสองจับไปแล้วเจ็ด อ่ะก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับอ่ะ ก็จะมีชุดนี้ต่อ อันนี้คือเก้าเจ็ดเก้า เจ็ด เจ็ดเก้าเบิ้ลแบบนี้ด้วยนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหกเอาไปแล้ว เก้าเก้าหกนะผมจับให้หกชุดนะสำหรับชุดสามตัวนะเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเก้าหกสังเกตว่าเลขเก้าผมมีทุกชุดเลย <laughs> เก้าเก้าหกเอารอบที่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็ออกไปที่หนึ่งเก้าหกนะครับ ก็ไม่แน่นะเก้าหก หกเขาจะมาหรือเปล่านะ หกเขาจะดึงมาอีกหรือเปล่า เออ แต่วิ่งเงินแสนของผมมาได้อะไร วิ่งเงินแสนได้เจ็ดเนาะถ้าใครชอบเจ็ดนะ ชอบเจ็ดนะสายเจ็ดนะสายเจ็ดซื้ออะไรก็ได้คอยมีเจ็ดก็จะมีเนี่ยเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้าหก เจ็ดเนี่ยมีเจ็ดติดเกือบทุกตัวเหมือนกันนะ ก็จะมีเก้าเก้าหกที่ไม่ติดเจ็ดนะครับเก้าเก้าหก เออที่ผมมองไว้ เก้าน่าจะมานะ นะเจ็ดนะ สูตรเนี้ยถ้ามาครบสามตัวจริงนะครับผมเหมือนสี่ปีย้อนหลังหนึ่งสองสามสี่นะครับ สี่ปีย้อนหลังเห็นปะ ห้าสี่หนึ่ง หกสองแปด ศูนย์ หกแปด ศูนย์หกแปดตรงนี้ หนึ่งเก้าหก รอบนี้ก็มีอยู่แค่นี้ห้าตัว เออแต่ศูนย์ผมไม่ได้จับนะผมให้เด่นเก้าเออเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหกหรือเปล่าแปดไม่ได้จับมาด้วยนะถ้าใครชอบ สูตรนี้ลองไปจับเอาเองก็ได้นะครับเก้าแปดนะ <laughs> ผมไม่ได้จับไม่ได้เน้นให้นะครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเนี่ยอืมผมเน้นเก้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ นะเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหกเนี่ย เจ็ดเก้าเจ็ดเออ เจ็ดเก้าหก เนี่ยผมจับให้เลยถ้ามาถ้ามาในชุดนี้เต็มนะครับก็ผมก็ลุ้นเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเจ็ดเก้านะ เผื่อมาสองตัวนี้เพราะว่ามันชนที่เจ็ดกับแปดอ่ะ แปดผมไม่ได้ให้เด่นเลยนะผมไม่ฟันนะผมจะฟันที่เจ็ดมากกว่าชอบที่เจ็ดพอเลขเจ็ดไปชนกับวิ่งเงินแสนนะครับผม เจ็ดไปชนกับวิ่งเงินแสนของผมเนาะแล้วก็เก้าชนที่หลักหน่วย นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไม่รู้ว่าจะมาสิบหน่วยมันเด่นทุกหลักเลยนะเลขเก้าเนี่ย วางยากจริงนะรอบนี้ มีทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบทั้งหลักร้อยเลยเลขเก้าเนี่ย หรือจะมาเก้าเก้าเก้าโอ้โหเกินไป <laughs> เออเก้าเก้าเก้าไม่รู้ <laughs> ไม่ได้จับให้นะจับเจ็ดเก้าก็แล้ววิ่งเงินแสนถ้ายังวิ่งต่อนะถ้าหลุดก็ต้องขออภัยจริงๆนะวิ่งเงินแสนผมได้เจ็ดนะ กับหลักหน่วยผมได้เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยลุ้นเลยนะครับเจ็ดเก้าก็ลองถ้าเจ็ดเก้าหกก็ยังมีเจ็ดติดหลักร้อยมาอยู่นะครับ เจ็ดเก้าหกสังเกตว่าตัวชนส่วนมากเขาจะมานะครับเนี่ยชนสี่ก็มานะ ศูนย์นี้เนาะชนหก หกเจ็ดก็มาที่หกนะ อันนี้ก็หกเจ็ดนั่นก็มาที่หกนะครับ ชนเก้ากับศูนย์นะครับก็มาที่เก้านะครับเนี่ย เออรอบนี้ก็ชนที่เจ็ดกับแปดลุ้นเจ็ดนะครับ เจ็ดจะมาให้หรือเปล่านะโอเคผมจำให้ประมาณนี้แหละนอกนั้นก็ ถ้าชอบนอกจากนี้ก็ลองจับเอาเองนะครับผม เออลองจับในสูตรนี้เอง เดี๋ยวชุดเม็ดเดียววัดใจผมจะ เน้นให้ต่อจากคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ งวดนี้ผมลง ลงคลิปน้อยนะไม่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ ก็พยายามคัดหาสูตรเด่นๆมาจับให้นะครับผมเด่นสิบหน่วยผมวางไว้ที่เจ็ด เจ็ดกับเก้านะไม่น่าจะหลุดนะเจ็ดกับเก้า ก็คือชนกันเกือบทุกสูตรเจ็ดกับเก้านะ ถ้าจับไม่ผิดชุดสองตัวก็อยู่ประมาณนี้แหละเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดห้าตัวเดิมก็ยังจับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าห้านะครับ อ่ะอันนี้คือชุดแบบเต็มๆอ้าวส่วนร้อยเด่นเก้ารองเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเก้าหกผมจับให้แค่ นี้สังเกตว่าเลขดังสี่ผมไม่มีนะสี่ <laughs> ผมลุ้นให้สี่ไปอยู่ล่างก็แล้วกันนะถ้ามานะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้จับสี่ให้เลย อืม นะ โอเค ชุดเน้นรอคลิป ต่อไป ส่วนวันนี้เอาลงชุดเต็ม ให้ดูกันก่อนเผื่อใครชอบตัวไหนลองไปจับ ลอตเตอรี่ดูนะครับผมอ่า ดูคลิปจบลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิก รายเดือนของช่องแอดขอบคุณมากเลยนะครับที่คอย support ช่องเนาะก็จะมามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้น อ่าเพื่อเพิ่มขึ้นมานะครับผม เนาะก็ใครสนใจสมัครก็หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ขั้นต่ำห้าสิบขั้นที่สอง ร้อยหนึ่งขั้นที่สาม สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมก็ราคาย่อมเยานะครับ อ่าเป็นสมาชิกที่คอย support ช่องเนาะโอเค รอบนี้ขอให้ปังๆต้อนรับปีใหม่กันนะครับสามสิบธันวา ขอให้จับถูกขอให้จับโดนนะครับผมเนาะขอ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ